ไหนนะอยู่ตรงตรงแถวแถวอันอันเลื่อนไม่เจอหาไม่เจออยู่ที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำไมทาโกยากิ เจอแล้วทาโกยากิอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยอยู่นู่นแล้วไม่ได้แล้วต้องแดชตามแล้วหยุดนะคุณหมี
อ่ะลูก ขอโทษขอโทษ อาชานะ นะ
หยุดเดี๋ยวนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโหอยู่ดีๆก็มายิงกันก่อนเลยไม่ถูกทางแล้ว
มาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาปุ่มไม่เจอ แดชก่อนเลย เฮ้ยเขาไม่เข้ามา
นี่เพื่อน เพื่อนตามฉันมานี่นะ
เขาไม่ยอมเข้ามา
โอ้ยไม่ตามแล้วฉันจะไปโรงเรียนกับเพื่อนฉันโอ้ยพูดอะไรก็ไม่เชื่อหมด
เขาไม่ยอมเข้ามานี่ยิง เอ้าตกลงนี่หัว
โอ้ยทำไมไม่เชื่อเนี่ย ไม่เชื่อหมดเลย
อืม
โอ้โห หาตัวสวย แป๊บนี้นะเดี๋ยวฉันจะเทใส่ตัวสวยไปโรงเรียนฉันคนเดียวนี่เนี่ย เพื่อนฉันก็ไม่มีกันหมด เอ้าก็เป็นมิลีไง เธอก็ที่มุจูฉันก็ที่มิลาฉันแล้วคนลูกของเธอก็ที่มอนเน เธอที่มิจา ไง อ้วนเนาะ
อืมเล่นเลย
อ้วนเอ๊ะทำไมไม่ตามมาเนี่ย อ้วน อ้วนเอ๊ะทำไมไม่ตามมาเนี่ย ตามเขาได้ขี่ขี่ ขี่อะไรไปก็ได้ โอ้มีเพื่อนอีกโอ้ยตามฉันมาเป็นพี่พี่หรอ พินแต่พินโอ้พินก็ได้ อุ้ยเทอะไรเขียวๆอยู่บนหน้าผากฉันน่ะไม่มีอะไรหรออะไรล่ะผีหมาหรอ
พูดดี
ไม่มีอะไรหรออะไรล่ะผีหมาหรอ
ๆเอาเอาไปทำดีๆ ไปทำดีๆมันทำอะไรกันนะ อืม ไปแล้วไปแล้ว น้อง
เทเป็นเทเป็นเทเป็นอีเขียวก็ได้ โอ๊ยทำไมไม่เอาหมวดของฉันออกไปโอ๊ยลืม พี่ทำไมไม่ไปทวมเต้นตอนนี้อะมาทวมเต้นอะไรตอนนี้คนมาไม่เยอะเลยเขาไม่ให้ทำเต้นตอนนี้ ไม่ต้นเต้นต้นมี พระจะมาต้นเต้นต้นมี นี่พี่อันมันมีที่ร้อนเพลงแล้ว
พูดดีๆ พูดดีๆ
โอ้ยใครมาร้อนเพลงอยู่ตอนนี้ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแต่หู มันก็เป็นอีตำรวจแน่ ไม่ใช่ คนพาไปร้องเพลง มันมีลุงพาคนไปร้องเพลง กันเถอะ ที่ตามทางนี่ เอาทุกคนเถอะ นี่คนดีนะจะพาไปดูสาวๆร้องเพลง ที่ดีไปเล่นน้ำทะเลได้ไหมอยากเล่นทะเล อย่าห่วงทะเลเอาหน้าเอาหน้า อย่าไปเจอทะเล ไปทะเล อย่าไป ทะเล โอ้ย ผัวเมียกันก็ไปกับฉันสิ ผัวเมียกันไปด้วย โอ้ยเทเล่นอะไรได้ ไม่เอานะไปดูสาวๆร้องเพลงสิ โอ้ที่นั่นมันก็จะมีทะเลนะ โอ้ยเอาหน้าอย่าไปทะเลไม่อยากไปไปดูสาวๆร้องเพลงกว่าแล้วก็เต้นตามเป็นเหมือนหมอลำเลยโอ้ยฉันไม่อยากเอาเป็นหมอลำฉันไม่อยากเป็นหมอลำแต่ฉันอยากเป็นหมอลำมากกว่า เพราะว่าฉันชอบหมอลำ เอาหน้าอย่าบ่นกันให้กัน เอาไมกี้ เอาหน้าไมกี้ไปด้วย อย่าบ่นให้กันนะ อย่าบ่นให้กันนะไปร้อนเพนกล้วยมาเก็บเพียนเทเอาทำไมอ่ะ ฉันอยากเอาเพียนก่อนเถิน เอาหน้าไกี้อย่าเรียกแต่เพื่อนเธอเรียกฉันได้ไหม ฉันเป็นทำไมไม่พูดไม่จา ทำไมต้นไม่ไม่ ไม่เป็นระเบียบระเบียงเลยทำไมสวย ทำไมไม่สวย อะไรไม่ตรวจสอบรัวด้วยโอ้ยไม่รัวเลย โอ้ยโอ้ยพาไป พาน้องไปดีกว่าอุ้ยอุ้ยจวดเขาพา ไม่รู้ นี่พี่ครับเอ้ยจะพาไปอะไร ไปดูดาเส้นนะ พี่คะพาหนูไปไหน พี่ใจดี ไว้ยันเอาคนที่อยู่ร้านมาเต้นด้วย โอ้ยโอ้ยต้นกระเพียนอย่ามาใกล้ชิดฉันสิ คนได้ได้มาแยกกัน นี่ นี่ทุกคน โอ้ยใครกด ฉันไม่เลีย โอ้ยเอาไปเป็นชุดคนเสีย เอาหน้าชุดเล็กชุดไหนก็ได้ เอาหรือไม่เสียเทพเป็นใคร เอาฉันแบบว่า ฉันเป็นผู้ เที่ยวร้านนะ เอาทำไมได้ใส่ชุดนี้ก็เขาเป็นแบบนี้อ่ะเอาทำไมเทพิจังฉันจะเอาไมกี้ ไม่ได้อย่าเอาม้วนไอ้ม้วน ไม่จะเอาไมกี้ไม่อยากเล่นเธอ ไม่ ไม่จะเอาไมกี้ไมกี้เป็นคนสุดท้าย ไมกี้ไมกี้เอาไมกี้ คนร้านฉันก็จะเอา ใครตดอีก เอาก้า ก้าจวดกับมาเนีย ใครตดอีกแล้วทำไมตดดันจัน ฉันไม่เหลีย ทำไมตด จัน เอาตดฉันมันก็เหม็นไม่ได้เหม็น นั้นสิ นี่แค่เป็นค่ะเอาทุกคน จะพาพวกเธอเป็นหมอลำไง อยากเป็นหมอลำเป้าว่าวมีขนมให้กินด้วยนะ ได้กินได้กินอะไรก็กินเลย โอ้มันอีกจุดอะไรอีหนูน้อย อ้าวทำไมมันมีเลือดแบบนี้กันเนี่ย โอ้ยโอ้ยเอาผิด ฉันต้องเอาคนหมิ่นอีก เธอเป็นคุณครูเหรอ โอ้คุณครูถลับด้านกันนะ ใครจะถลับด้านได้เรา ไปดูหมอลำกันเถอะ ไปดูหมอลำดีกว่าเพื่อนอย่าคิดแต่คนอื่นได้เอาหน้าเอาหน้า เอาทำไมคนเยอะจัง โอ้โหคนเยอะจังเนี่ย พวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วพวกเราก็เป็นพี่น้องกัน เอาทำไมพวกเธอต้องเป็นแบบ หมอลำเต้นยังไงก็ได้ โอ้โห ทำไมเต้นเนี่ยก็จานไม่ให้เต้น เต้นอะไรไม่มีแบบเพี้ยนเต้นด้วย บาสร้องเพลงใหม่เอาเถอะ วันนี้ฉันจะมาร้องเพลงอีขี้บาปเอ อีขี้บาปอีขี้บาบาปอีขี้บาปอีขี้บาปอีขี้บาบาปอีขี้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 บาป อีขี้บาป ขี้บาป บาบาบา ขี้บาบา บาบา บาบาอีขี้บาบาอีขี้บาบาอีขี้บาบ อีขี้บาอีขี้บาอีขี้บาบา อีขี้ บาปกินขี้บาป โอ้โหเพลงนี้ขี้บาปเอาเพลงก็ได้ เอามันก็มีมาเพลงที่ ได้ แม่ทุกคนไปเล่นดีแล้วเล่นทะเลเต้นกันสิ ฉันอยากไปเล่นทะเล เอาหน้าไปเล่นทะเลกันเถอะ ไปเล่นทะเลกันเถอะอย่ามีแต่เต้นนะ เอาหน้าอย่ามีแต่เต้น เอาหน่าเพื่อนอย่ามีแต่เต้นวันเขาก็เต้นตามเห็นไหม เอาหน่าน้องตามพี่มา พี่จะพาไปเล่นหาดทะเล เตรียมห่วงยางมาแล้วนะจ๊ะ พี่เตรียมมาแล้วนะ พี่เตรียมมาแล้วนะนวลเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็เต้นเอาแบบพี่สิ ผีเศษผีบ้าเหมียวเศษที่คน กลายเป็นผี เป็นที่ว่าหมูจุ มา ทำไม ไม่ดีเนี่ย เอ้าทำไมพี่ขยับ เอาทำไมอ่ะ พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย พี่ อะไรอ่ะนวลเรียกพี่เลยเนี่ย ลืมนะว่าพี่มีเสียงว่าจะเรียนเนี่ย ถ้าจำได้ จะเป็นที่ เทนอน ทำนอนตายสิ โอเค โอ้ โอ้ หัวนี่เป็นอะไร มันก็ต้องเป็นลูกกูสินี่ไม่ใช่เจียวนะ ไม่ได้เป็นอะไร แค่จะเปลี่ยนหน้ากดอันนี้ก็เปลี่ยนหน้าแล้ว เฮ้ยพี่เป็นหมาหรือเปล่าวะ พี่เป็นหมาพี่เป็นหมาไม่ได้เป็นหมา ถ้าเปลี่ยนร่างพี่จะฆ่านวมเลยนะทำไมต้องพูดแบบนี้ให้ล่ะ เฮ้ยความเราหนี ไม่เขาจะเป็นอะไรนวลดูเทเอาหน้าเอาหน้า โอ้ย เขาเป็นปีศาจหรือเปล่าเอาหน้าอย่าคุยกับเขามากเขาไม่ใช่ปีศาจพี่เทพี่เทพูดหลวด เขาน่าจะเป็นคนนี่เดียวเขาจะไปขุดหลวให้นายนะ จริงเหรอจริงเหรอ เอาน่ะ เฮ้ยเขาเป็นบ้าเขาจะมาฆ่าเรา คุยนอนกูจะแทนแน่ เฮ้ย นี่นี่ถ้าหลันดีนะว่ามี มีมีดอยู่ เอาหน้าคนเอียง เอามีดเอามีด เอาหน้า พี่เจ เฮ้ยเขาทำอะไร โอ้ยแล้วเถาเถา เป็นลมเถาไปแล้ว โอ้ยพ่อเท่ ซอมบี้บ้ามันมาแล้ว งั้นเราก็ต้องหนีสิ เขากลายเป็นซอมบี้บ้าไปแล้ว เอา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  เอาทำไมตามฉันมานี่เนี่ยอย่าตามเท้านะอย่าตามเท้า
เรา
เอ๊ะ
เรา
แล้วขาว
ไม่รู้แต่มีอยู่
รักขาวจังเลยเป็นลมสาวแม่ โอ้รักขาวขาวเลยจ้า รักขาวขาวแต่เมื่อรักขาวขาวแต่เมื่อ โอ้ยหนูก็จะเป็นเลยดิกลายเป็นแค่เป็นลนสาวเฉยๆหมดแล้วว่าอย่าไปดูหมอลำ เอาหน้าอย่าไปดูจับหมอลำมา เอา ให้มันเป็นปีชายก็ไม่เป็น เอาหน้าทุกคน เป็นลุงเพ
ไม่
จ้ะ
ถ้าเราเราเราเกิด ไปก่อน ถ้าไปก่อนเราก็ติดให้เป็นไทยแต่มันก็เรื่องก่อน มันก็เรื่อง มันเป็นเรื่องที่ผิดคน จบแล้วเหรอ
เพื่อนจบแล้ว
ก็เรื่องตัว ผู้หญิง ไม่ใช่ผิดก่อนนะ
หนูก็รู้
ก็รู้อยู่ว่าเป็นพระไม่ได้นะ
เดี๋ยว
ไม่
พี่ชอบเพื่อนแม่ไม่เล็ก
ไม่ไม่
บุกไม่ฟัง
ไม่สน
ไม่
อันเกีย
อืม
ชอบเพื่อนแม่